ข้าจะให้เจ้าเลือกระหว่างฝั่งข้าอยู่กับฝั่งพวกกบฏ เจ้าจะเลือกฝั่งไหน เจ้าฟังข้าให้ดี เจ้าต้องเลือกทางที่ถูกต้อง หมอนั่นน่ะมันแค่อยากจับเจ้าไปเป็นอาวุธสงคราม อย่าโดนมันครอบงำเชียว ฟังฉันให้ดี อยู่ฝั่งที่ถูกต้อง
ฮะ อะไรวะ
เจ้าต้องเลือกฝั่งข้า
แล้วกูจะไปทางไหนดีวะเนี่ยซ้ายขวาดี
เจ้าฟังข้าให้ดีนะ ไอ้หมอนั่นมันเป็นกบฏ กบฏนั่นก็คือสิ่งไม่ดี เจ้าเข้าใจใช่ไหมคำว่ากบฏ
เข้าใจ
ถึงฉันจะเป็นกบฏแต่ฉันก็สู้เพื่อความถูกต้อง นายอย่าโดนมันครอบงำเด็ดขาด
ชิบหายนะโอ้ยปวดหัว
เจ้าต้องเลือกฝั่งที่ถูกต้องนะ
มันเอ้ย โอเคผมสรุปได้ละ ผมไม่อยู่ข้างใครดีกว่า
เจ้าอะไรนี่เจ้าต้องเลือกฝั่ง
ก็กดไม่เลือกอ่ะมึงจะให้กูทำไมล่ะดูสองคนมึงนี่ต้องการตัวกูมากขนาดนั้นเลยกูมีอะไรนะเฮ้ยกูชื่อข่อยกูเป็นคนอีสานพวกมึงต้องการอะไรกูขนาดนั้น
งั้นเพื่อทำให้โลกนั้นสมดุลเราทั้งสองคนต้องฆ่านายแล้วแหละ
ฮะอะไรวะกูแค่ไม่เลือกฟังมึงต้องลุมฆ่ากูเลยเหรอ
เอาละไอ้หนูฉันให้แกเลือกฝั่งว่าจะอยู่ฝั่งไหนไม่งั้นเราสองคนจะฆ่าแก ใช่รีบเลือกมาไอ้หนู
ชิบหายกูแล้วทำไมกูต้องมาเลือกวันเนี่ยโอ้โห
ฉันจะนับ1 2 3 4 5
อ่ะงั้นกูนับด้วยเลย6
7 8
9
10
อ่ะแล้วไงต่อ มึงจะทำอะไรกูอ้าวก็ไม่ได้ทำอะไรนี่หว่า
เย้
เฮ้พวกแกรู้จักฉันน้อยเกินไปเป็นไงล่ะพวกแกโดนหยุดไว้เลย ดูสิโอ๊ยขากู โอ้ยจะเล่นพี่เล่นอย่างนี้สิโอ้ยขาขาด ช่วยด้วย
ไอหมอนี่มันทำอะไรกับเราเนี่ยลูก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้พลังมันสามารถหยุดเราสองคนได้อย่างสบายเลย
ฮะฉันจะบอกให้นะฉันคือเทพเจ้าข่อยเว้ยผู้สร้างดาวดวงนี้แต่ต้องมาขาเจ็บเพราะไอ้แกเนี่ยไอ้ลูกไอ้ ฮะอยากรู้ใช่ไหมว่าฉันโหดขนาดไหนนี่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 ชอบเล่นกันใช่ไหมดาบ Star Wars นี่เดี๋ยวมึงเจอกูดินี่นี่ไอ้ปาดขากูเอาฮะ โดนตัวเองนี่เปิดแม่งให้หมด โอ้ออกมาก่อน กูกลับมาละนี่คืออาวุธผลงานของฉันนี่พวกแกดูไว้ชอบเล่นดาบเลเซอร์นักใช่ไหมเรื่องกันเป็นเด็กไปได้ต้องให้พระเจ้ามาดูแลนี่เฮ้เอาละฉันจะจัดการแกยังไงดีล่ะฮะ เอาละจงลอยขึ้นไปด้านบน แล้วก็หมุนซะนี่แกตายคนแรกเลยลุคสกายวอล์กเกอร์เอาละเริ่มหมุน สนุกแล้วสิ
อู้ฉันยังไม่อยากตายช่วยด้วย
นี่จะเป็นโทษฐานที่แกนั้นเล่นกับขาฉัน
ฉันไม่ได้ตั้งใจแกกระโดดเข้ามาเอง
นั่นแหละกูไม่รู้หรอกอะไรอุบัติเหตุอะไรคือความจริงแต่มึงเตรียมตัวตายได้เลย โอ้โห
โอ้ ช่วยด้วยไคโลเลนถึงแม้เราจะเป็นศัตรูกันแต่ไอ้หมอนี่มันโหดเกินไป ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจัดการไอ้หมอนี่ยังไงแข็งเป็นหินอยู่เนี่ย
ฮะไม่ต้องห่วงไคโลแกโดนแน่ฮะแกคิดว่าแกไม่ทำฉันแล้วฉันจะไม่ทำร้ายแกอย่างนั้นเหรอ
โอ้อย่าทำร้ายผมเลยนะพี่พี่ชื่ออะไรผมขอโทษ
ชื่อของฉันนั่นล่ะก็บอกแล้วว่าฉันนั้นชื่อข่อยมึงไม่รู้จักเหรอวะเนี่ยข่อยอะข่อยอะฮะ
โอ้ผมเพิ่งจะได้ยินเสียงเรียงน้ำพี่เนี่ยแหละแต่พี่ปล่อยผมไปเถอะนะผมขอร้องผมจะเป็นคนดี ใช่ด้วยครับผมจะเป็นคนดี
มึงดีอยู่แล้วไอ้สัตว์ยังไงก็ไม่ได้หรอกนะโทษฐานที่แกจะสับฉัน
ฉันยังไม่อยากตายช่วยด้วยลุคสกายวอล์กเกอร์
อ่ะเอาละเปิดอาวุธสังหารโหด
ไม่จริงใช่ไหมจะไม่ตายอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะเสียใจด้วยนะไอ้หนุ่มแกต้องตายอย่างนี้แหละพระสุเคยกล่าวไว้ความจริงก็คือความจริงแหละนะเอาละเริ่มหมุน จัดมันเลยพวก โดนกูด้วย
เฮ้ยใครเล่นเฮ้ย ได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยนายตายยังเนี่ย สงสัยน่าจะตายแล้วแหละโอเคตอนนี้ไอ้หมอนั่นได้ตายไปแล้วมันโดนอาวุธของมันเองเราจะต้องทำยังไงเนี่ย ตัวฉันเริ่มปลดล็อกทีละอย่างแล้วพลังมันได้เสื่อมไปแล้วเจ้าของมันตายแล้ว โอเคโอเคได้เรื่องแล้วตอนนี้โอเคเอาละเย้โอเคโอเค โอ้ เจ็บเหลือเกิน โอ้ฉันต้องการดาบ lightsaber แต่มันยังอยู่ด้านบนอยู่เลยถ้าคาถาหมดมันต้องตกใส่หัวเราแน่เราต้องกระดึบไปแล้วกระดึบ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 โอ้ไปสิไปสิอึบ ยะอึบ อึบ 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 อึบอึบโอ้โหเกือบโดนกูไม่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 กระดึบกระดึบกระดึบ เกือบแล้วกู โอเคโอ้ฉันจะหยิบดาบมาโอเคปิดก่อน โอเคเก็บดาบไว้โอเคฉันคือลุคสกายวอล์กเกอร์ฉันไม่เคยแพ้ เดี๋ยวว่าแต่ไอ้ด้านหน้าของเรามันคืออะไรวะนะ ทำไมไม่เคยเห็นวะ โอเคฉันไม่รู้แหละฉันจะลองใช้ดาบ lightsaber ก่อนเว้ยป้องกันตัวไว้ เฮ้ยมันคืออะไรวะนะโอ้ยจะโอ้ยหลบหลบโอ้จ้าฮะจับปะจ้าเฮ้ยกูเป็นอะไรของกูวะเนี่ยนะใช้ดาบเลเซอร์กันได้นี่ดาบ lightsaber กันได้เอาสิแกยิงมาเลยยิงมาฉันกันได้หมดละเว้ยเอาละฉันจะใช้พลังจิตกันด้านหน้าไว้โอเคฉันจะใช้พลัง Force ของฉันโอเคบังไว้อึ๊บโอเค อยู่นิ่งๆโอเคนี่แหละได้ที่แล้วโอเคหวังว่ามันจะยิงเราไม่เข้านะ
ปืนกล automatic ทำงาน
เฮ้ยมันทำงานแล้วโอเคหวังว่า lightsaber ของเราจะได้ผลนะเฮ้ยยิงมาเลยเจ้าหนู ไม่เป็นไรอ๋อ โดนทุกนัดเลยโอ้โห ดูซิกูเป็นไรหรือเปล่า กูไม่เห็นศพตัวเองแล้วพุนเป็นเยลลี่เลย สวัสดีครับทุกท่านจะโบรกลับมาดูเกม People Playground กันอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการ เล่นเรา Star War นะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่าโคตรเจ๋งนะครับนะตะกี้ในตาม story เราจะได้เห็นนะครับว่ามันแย่งชิงไอ้ข่อยกันซึ่งไอ้ข่อยมันมีขุมทรัพย์พลังมหาศาลนะครับนะ ซึ่งที่ ทั้งสองฝั่งต้องการนะครับนะ นะครับทั้งฝั่งดีแล้วก็ฝั่งร้ายนะครับต้องการตัวไอ้ข่อยมากนะฮะไอ้ข่อยนี่มันโผล่อยู่ทุกเรื่องเลยนะครับนะนะครับไหนลองต่อยตุ๋ยท้องดูดิตุ๋ยท้องตุ๋ยท้องลุกนี่เนี่ยอันนี้ อันนั้นอ่ะเอาละซึ่งวันนี้เราจะเนี่ยแหละมาทำการเล่นพวกนี้กันนะครับนะอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นเราจะลองปลดอันนี้ดูครับนะให้มันตกใส่หัวดูซิว่าใครจะรอดระหว่างคอยดาร์ธเวเดอร์กับลุคสกายวอล์กเกอร์ใครจะเป็นผู้รอดชีวิตนะครับนะเอาละปึ๊บ ปังโอ้ยบักคอยรอดนะครับดวงแบบดีอ่ะเอาบักคอยไม่รอดแล้วอ่ะเอาตายนะครับ แม่งโคตรคมนะครับอ่ะออกนะครับนะ เดี๋ยวผมจะลองโยนเหมือนหอกดูดิจะเป็นยังไงนะครับนะเอาละนี่คือกีฬาโยนหอกชั้นเลิศดุนดุน โอ้โดนหวยนั่น โอ้ หัวแตกนะครับโอ้โห กีฬาโยนหอกกีฬาโยนหอกโอ้โหทะลุแทงสองนะครับนะมันคือเลเซอร์ต้องเข้าใจนะครับนะ ดูหมุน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 โอ้ จากเท่าที่ผมคิดแล้วนะผมคิดว่ามันคือเครื่องบดเนื้อดีๆนี่เองนะครับนะเอาละครับต่อมาลองให้ไคโลเรนนะครับนะกับ หญิงสาวเรนะครับนะผู้ที่มีพลังสุดยอดเลยนะครับมาดูซิมาสู้กันจะเป็นยังไง เอาละแกต้องเจอกับฉันสวิงมาแล้วฟิงยังไงก็ต้องเจอกับฉันเหมือนกันโอเคโอ้โหเรนเปิดฉากนะครับนะเอาขาขาดเตนกูเอาไป ปิดก่อน ไคโลเรนบอกกูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลยมึงฆ่าตัวตาย เจ้าบังอาจเจ้าเป็นทั้งลูกศิษย์ข้าแล้วก็ข้าของลูกศิษย์ข้าอีกเหรอเนาะ เจ้ามันเหิมเกิมเกินไปแล้วฮึบเอาอึบ มึงจะสู้กูได้ไหมเนี่ยสู้ได้สิเอาละมาฮึบ ฮึบยาเพื่อจ้าโอ้จ้านี่มาจ้ามาจ้ามาจ้าโอ้โหแม่งสุดยอดว่ะอาจารย์ลุคสกายวอล์กเกอร์เรานะครับนะนี่ปาดล่างฉันจะปาดล่างแกไอ้ลูกศิษย์ชั่วนี่แน่นี่แน่ฮ่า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 โอ้ขากูเจ็บเองด้วยโอเค เอาละครับต่อมาลุคสกายวอล์กเกอร์คู่อีกตัวต่อไปก็คือไอตัวสองดาบย่า ฮุสเดี๋ยวฉันหมุนให้ดูนี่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 หมุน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 ว้าโหดปะล่ะฮ่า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 นี่ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเก่งไม่ใช่ย่อยนะทักษะโชว์เนี่ยเอาละมาเอาเฮียเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยขอเก็บก่อน กูไม่ให้มึงเก็บหรอกย่า ย่า วัดย่าเรียบร้อยฮ่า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 ไม่มีสัจจะในหมู่โจรเว้ยฮ่าฮ่าข้าคือผู้ชนะ เอาละข้าฟื้นฟูพลังได้เย้แต่ที่จริงคือฉีดยามาเว้ย เอาละตอนนี้ข้าก็สามารถหยิบ lightsaber ได้ถึง2อันเลย ไม่ฉันเอา2อันฉันจะเอา2อันไม่จะเอา2อันเว้ยเอาละ ข้ามีทั้งดาบ lightsaber ของฝั่งอธรรมแล้วก็ฝั่งธรรมะ ฮัลโหล motherfucker เอาละแกเตรียมตัวตายได้เลย อย่าหวังว่าฉันจะตาย ข้ามีถึง2ดาบโอ้ยโดนขากูไอ้
สับพิแทงโอ้โห
โอ้ โอ้อย่าทำอะไรฉันเลยนะพวกโอ้ขาฉันขาด ก็แกมันกระจอกยังไงล่ะแกต้องเจอคนอย่างฉัน นี่แน่โอ้ฟันกันหน่อยนี่นี่โอ้เจ๋งปะล่ะอ้าโอ้โอ้กู
สรุปตายโง่ทั้งคู่ ฮะมันคืออะไรเฮ้ยคน เราต้องช่วยคน เฮ้ยนี่มันคืออะไรอ๋อแสบแสบ เราต้องทำยังไงเนี่ยเราก็ต้องโดดข้ามเข้าไปโดดข้ามเข้าไปจิมมี่จะไปช่วยคนอย่า ขาขาขาด มันคือเลเซอร์เหรอวะเนี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วยจากตอนแรกจะช่วยคนอื่น กูต้องมาให้คนอื่นช่วยแล้วโอเคกระโดดเข้าไป โดนอีกข้าง ปิดยังไงวะเนี่ยปิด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  จิมมี่โดน ขาขาดข้างหนึ่ง ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ตัวอะไรวะน่ะ
ไม่ต้องห่วงฉันมาแล้วข้าคือซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์แมนย่า เดี๋ยวฉันจะจับให้ดูนะน้อง มันไม่เจ๋งอะไรขนาดนั้นหรอกนี่เจ๋งปะล่ะ
โดนหัวผม
เอาชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฮึบฮึบ
เอาออกไงวะเอามั่วแล้วเอาขากูขาด
โอ้ขากูขาดได้ไงวะเนี่ย
ขาขาดขาขาดขาขาดบินหนีบินหนีไปแล้วกู ตัวขาดไปแล้วกูโอ้ ตะกี้แม่งโคตรมั่วเลยนะครับไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมเล่นอะไรก็ไม่รู้นะครับนะเอาล่ะวันนี้เราจะมาทดลองอีกนะครับก็คือทดลองจากโล่กับดันดูนะครับนะดูซิว่า มันจะทะลุโล่ไวเบเนียมหรือเปล่านะครับนะเอาละมาผมจะเริ่มโยนแล้วนะครับโอเคเอาละ1 2พร้อมยังกัปตัน
กูพร้อมนอนอยู่แล้ว
โอเคเอาละ2 3ฮึบ โอ้โหทะลุเลยนะครับนะทะลุ แต่ยังไงนะครับ
เฮ้ยมือกับตันร้อนมือกับตันร้อนปล่อยแล้วปล่อยออกปล่อยออกโอ้ เฮ้ยมือฉัน มือฉันมันคืออะไรวะเนี่ยแต่เอาเฮ้ยร้อน เฮ้ยแต่ฉันก็ชอบเนาะหัวชน
อ้าว ข้างเดียวตายเลยนะครับนะ
เอาละต่อมาดักเวเดอร์เจอกับไอรอนแมนดักเวเดอร์บอกยกขึ้นมาเจ้าจงลอย
อะไรมึงลอยอะไรใครลอย
เฮ้ยทำไมฉันใช้พลังกับแกไม่ได้วะเนี่ยจงลอย
อะไรมึงเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวกูยิงมึงคืนดูนะดูที่นี่มึงจะลอยปะนี่เป็นไงล่ะ <laughs> มึงนี่ลอยจริง <laughs> มึงเป็นบ้าหรือว่าบอกให้กูลอย
เจ้าบังอาจ ฮึบ นี่อ๋อ
เอ๊ะอะไรเอาไปอ๋อ
โอ้โหทะลุเลยนะครับ
ไอรอนแมนบอกโอ้โหแม่งเป็นไปได้ไงวะเนี่ยขอลองเสียบเป็นลูกชิ้นดูดิ นะครับ
เออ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 
โลหะทะลุเลยนะครับนะทะลุเลยโลหะทะลุเลยนะครับนะตัดขาดเลยนะครับโคตรแรง เอาล่ะเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เจอตัวนี้นะครับไอ้ไข่นะครับมาดูกันนะครับนะผมจะลองฟันดาบเป้งๆกันดูดิฟันไม่ได้ว่ะไม่เป็นแบบในหนังนะครับที่แบบต้านกันนะครับนะ
ดาร์ธเวเดอร์บอกมึงทำอะไรของมึงวะเนี่ย
ไอ้ข่อยก็บอกไอ้กูก็แค่อยากจะเล่นด้วยแบบในการ์ตูนไงหนัง Star Wars อะไรนั่นไงฟันดาบเป้งๆไง
โอ้ Star War อะไรของแก
ก็แกอยู่ในหนังการ์ตูน Star Wars นี่ไงเดี๋ยวก็ดีเคกะโหลกอ่ะ โอ้กูลืมไปมันถือดาบเลเซอร์อยู่นี่หว่า
เป็นไรมากไหม
เป็นเตรียมนี่อ๋อโอ้โหเวรกรรมตามสนองจะฆ่าเขาแต่ตายเองแล้วต่อมาผมจะลองคอนโดที่ไอ้ข่อยมันไปเช่าอยู่นะครับนะซึ่งตอนนี้มันก็ไม่อยู่แล้วนะครับมันโดน lightsaber ตะกี้ดาร์ธเวเดอร์ฆ่านะครับนะผมจะลอง เจาะเข้าไปดูนะครับดูซิว่าจะสามารถเจาะเข้าไปได้หรือเปล่านะครับกับกำแพงอิฐนี้นะครับนะโอเค1 2ปั๊บ นะครับเข้าไปแล้วนะครับนะทะลุไปเลยนะฮะไม่เข้าว่ะนะครับทำให้นี้พังไม่ได้นะครับนะไหนลองอีกนะครับนะปึ๊บ ปั๊บปั๊บเฮ้ยเฮ้ยพังได้ว่ะเอาว่ะถล่มเลยเละเละตุ้มเปะ เฮ้ยโอ้โห นะครับ แล้วแต่โอ้โห แล้ว EP นั้นกูพังตั้งนานนะครับนะยังไม่พังเละขนาดนี้เลยนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คืออาวุธสังหารโหดนะครับที่ข่อยมันถืออยู่ณตอนนี้นะครับนะมันคืออาวุธ สุดโหดของไอ้ข่อยนะครับซึ่งไอ้ข่อยจะมาทำลายมนุษย์ด้วยกันเองนะครับโดยการปั่นนี่เอาละนะไอ้ข่อยบอกแอมเสร็จกูเอาละผมจะกดดีเพื่อหมุนนะครับนะมันจะค่อยๆปาดไปเรื่อยๆ โอ้โหโอ้โหเละเละเละดาบ lightsaber กูพังเลยนะครับนะหมุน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 เอาพังก่อนนะครับโอ้เสียดายเอาละดีนะที่ไอ้ข่อยประดิษฐ์มาหลายอันนะครับไม่ต้องกลัวว่าแกจะไม่ตายแกตายแน่ โอ้โหเละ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 
โอ้โหเละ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 โอ้โห ถึงเวลาโยนหอกแล้ว1 2ปิงปังโอ้โหทะลุ2นะครับรู้เรื่องเลยช็อตนี้ แต่บักแรกไม่ตายนะแต่ทะลุนะดูนะ1 2วุบ ป้างโอ้โหดอกนี้โดนว่ะอ่ะตายไปดินะครับนะโอเคเอาละฉันจะโยนเข้าไปอีกแต่คราวนี้เปลี่ยนอันดีกว่านะครับเปลี่ยนเป็นอะไรดีนี่แล้วกันนะครับนะแทนนี่เอาละมา1 2ป้างโอ้โหทะลุ2นะครับนะป้าบอยจริงๆแต่วันนี้ผมก็คิดว่าคงไม่มีอะไรเล่นแล้วแหละนะครับนอกจากเล่นดาบ lightsaber นี่เคาะหัวอู้มุงกาเคาะหัวกูเหรอวะนี่แหละเคาะตบหัวขึ้นเอาลุกเอาลุกลุกอย่าล้อเล่นอย่างนี้ดิอย่าล้อเล่นดิเฮ้ย เฮ้ยแม่งตายเลยเหรอลุกบอกกูล้อมึงเล่นนี่กูไม่ตายง่ายๆหรอกนี่แน่มึงอะไรตายมึงอะไรตายไอ้คอยมึงอะไรมึงอะไรมึงอะไรตายมึงอะไรตายแอะตายคู่นะครับนะโอเคนะครับนะสำหรับวันนี้ในการเล่นStar War ในเกม People Playground นะครับก็จบไปเพียงแค่นี้โอเคบ๊ายบายจุ๊บๆ